พบกันอีกครั้งกับพรีวิวคู่เด็ดประจำวัน เกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกคืนวันอาทิตย์ เป็นศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ 5 ที่มี 33 คะแนนจากการลงสนาม 18 นัด จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม รับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงที่มี 44 คะแนนจากการลงสนามน้อยกว่า 1 เกม ความพร้อมของทั้งสองทีม อันโตนิโอ คอนเต้ นายใหญ่ของทีมเจ้าบ้าน เกมนี้ยังขาดลูคัสมูล่าที่บาดเจ็บ ในรายของริชาริซอนกับโรดิโกเบนทาคูกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว แต่ยังไม่ฟิตทันเกมนี้ แต่ทีมมีข่าวดีเมื่อเดยันคูลูเชฟกี้หายเจ็บกล้ามเนื้อพร้อมลงสนาม เช่นเดียวกับอีฟบิซูมาที่พลาดเกมชนะปอร์ตสมัตเพราะเจ็บตอนวอร์มก็กลับมาซ้อมได้ตามปกติแล้ว เกมนี้เจ้าบ้านจะมาสู้ด้วยระบบเก่ง 3-4-2-1 โดยมีอูโกยอริส คริสเตียนโรเมโร ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก ซอนเทอร์มิน และแฮร์รี่เคนเป็นแกนหลักเหมือนเดิม ด้านมิเกลอาร์เตต้าเฮดโค้ชของทีมปืนใหญ่ เกมนี้ยังขาดแค่ลิสเนลสันและกาเบรียลเชซุสที่บาดเจ็บยาวเหมือนเดิม ในรายของบูคาโยซาก้าที่เจ็บกล้ามเนื้อจากเกม FA ครับแต่คาดว่าจะฟิตทันลงสนามได้ตามปกติ ที่เหลือไม่มีปัญหาพร้อมส่งชุดใหญ่ในระบบเก่ง 4-3-3 อารอนแรมเดลเฝ้าเสา วิลเลียมซาลีบากับกาเบรียลมากันเยสคุมเกมรับ โทมัสปาเกมทำเกมแดนกลาง มาตินโอเดนการ์ด บุคาโยซาก้า และกาเบรียลมาติเนลลี่เป็นตัวความหวังในเกมรุก วิเคราะห์เกมคู่นี้แม้ฟอร์มทั้งสองทีมจะสวนทางกันอยู่ อาร์เซนอลเป็นทีมจ่าฝูงที่เพิ่งแพ้เพียงแค่นัดเดียวทั้งฤดูกาล แต่นี่คือเกมดาร์บี้แมตช์ที่ออกแนวบ้านใครบ้านมัน สเปอร์เล่นในบ้านเจออาร์เซนอล7เกมหลังสุดไม่มีแพ้เลย ชนะรวด 3 เกมหลังสุดด้วย วันนี้เชื่อว่าไก่เดทอนสู้ตายแน่ และไม่น่าแพ้คาบ้านลุ้นแค่ว่าจะถึงชนะหรือไม่